ว่าโอ้ my god โอ้ตายแล้วตายแล้ว14,000สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะเจ๊คนสวยคนเด่นคนหนึ่งคนเดิมอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้ my god กับช่องฉุยฉายสายปั่นคุณผู้ชมค่ะโอ้ยตายแล้วนานๆพบเจอกันทีนะคะในช่วงเดือนนี้ ว่าบุญว่าบาปว่าบุญว่าบาปนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอเจ๊ขอพาไปเล่นกับเกมแบบ โซงิ้วอ่ะโซงิ้วโซจีนโซแบบ หน้ากากฮุนได something ไรได้นะครับคุณผู้ชมค่ะมาเลยวันนี้ทุนน้อยค่ะ 9,900 บาท ทุน 9,900 บาทนะครับ future buy เลยนะคะ 1,500 บาทวันนี้ขอซื้อ future buy 1,500 บาทนะคะ scatter 4ตัวว่างไง คูณ2คูณ4คูณ6คูณ8คูณ10เท่านั้นเต้าอั้น มาเลยค่ะมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยังไง ยังไง ธง ถ้าธงแดงจะเป็นแบบ โซสวิงนะคะ โอ้ได้อยู่นะเกมนี้ว่าโอ้ my god โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วสู ตายแล้ว 13,480 บาทได้มาแบบงงๆได้มาแบบงงๆนะคะคุณผู้ชม ธงฟ้าธงฟ้าสะบัดวายนะคะ โอ้แอบเวอร์ แอบเวอร์ ยังแอบเวอร์อยู่ โลได้อยู่นะคะได้อยู่ยังได้อยู่ เขาก็ให้ไปเรื่อยไปเปื่อยเหมือนกันนะ เกมนี้คุณผู้ชมว่าไง อ่ะ เหลืออีก4ครั้งสุดท้ายแบบปังๆ อู้ นะอ๋อนางเติมสปินให้ด้วยประเด็น นางเติมสปินให้ด้วยประเด็น หวานเก๋นะคะหวานเก๋ เฮ้ย งงมากไม่ได้เลิกเล่นละมั้ง แต่ก็ไม่ให้เรานะไม่ให้หลายตาแล้วนะเอาดี เออ ยังไงล่ะ โอ้ย1 บาทน่าเกลียด ก็ยังจะให้อีก1อัน โอ้โหอีดอกเมื่อกี้ถ้าคูณ10นะ หยีแหกแน่ๆรวยเละรวยตายห่า 14,805 บาทในงวดแรกในรอบแรก ในเกมที่ไม่เคยเล่นและเล่นในรอบแรก ทุกคนว่าไง ทุกคนว่าไงมาซื้อต่อ อีกหนึ่งครั้งเพื่อความปังอยู่แล้ว มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย งงมากพี่สาวอะไร ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เก๋เก๋ค่ะเก๋มาเลยว้าว เก๋อ่ะ นะคะคุณผู้ชมโอ้ตายแล้ว มีเงินไม่หวั่นไม่ไหวใครจะไปเอาอยู่ 2,300 กว่าบาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ โซเก๋ โซกรูดนะคะ อ่ะเติม พี่สาวฉันเติมธงฟ้า ราคาประหยัดนะคะคุณผู้ชม โอเวอร์นะ อุ้ยคิวต้องได้หรอปะ โอเคค่ะมาต่อเลย โหอีดอกกองก็จะได้ป้าถามจริง ยังไง เออ พี่สาวธงฟ้าราคาประหยัดให้อีกแล้วโอ้ my god เฮ้ย เกินไปไหม โอเคคุณผู้ชมค่ะ2,658 บาทคุณผู้ชมค่ะโอ้โหวันนี้ทุน 9,000 แต่ได้มา 24,000 พี่สาวว่าไง พี่สาวว่าไง PG Slot Wallet PG Slot แต่งง่ายง่ายคุณผู้ชมค่ะลิงก์แปะด้านและ ลิงก์แปะไว้ด้านล่างคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลย ไปเปิดเล่นเธอวายล่ะได้เงินนะขนาดเนี้ยไม่เล่นได้หรอเล่นไปเป็นร้อยคลิปให้ดูแล้วอีดอกหาเล่นกันบ้าง กระเทยเหนื่อยนะคะแค่นี้